โอเค สิ่งที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ใช่แล้วครับ ผมซื้อมาแล้ว โยฮันครับนั่นเอง สองร้อยสามสิบสี่ ล้าน โคตรแพงเลย คือมันแพงมากเลยนะครับ ก็ใครจะซื้อตอนนี้ก็อย่าเพิ่งซื้อครับ เพราะว่าราคามันขึ้นเนาะ แต่ว่าอดใจไม่ไหว ต้องซื้อมาเล่นซะหน่อย แต่ว่าซื้อมาเป็นเม็ดม่วงนะ เพราะว่าเม็ดแดงเนี่ยแพงอยู่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ ล้านได้มั้ง เดี๋ยวเรารับไปเลยครับ โยฮันครับ รับมาแล้วครับ เราไปตีเม็ดเลยดีกว่าไป โอเค เรามาเพิ่มเม็ดกันครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่ามาร์คเคห้าตัวเนาะ ก็เป็นเม็ดแดง ไป เราจะไม่ยอมเสี่ยงครับ ผมยัดไปเลย ห้าตัว ไม่อยากเสี่ยงครับ ไปเลยสำหรับโยฮันครับของเรา มาครับ ตีเป็นเม็ดแดงไปที่เรียบร้อย นี่เลย สวยงาม เดี๋ยวเราจับโยฮันครับนะครับ มาลงทีมเลยดีกว่า ไป แทนโรนลโดอ้วนเลยครับ แล้วก็เอาโรนลโดอ้วนเนี่ย มาเป็นสำรองแล้วกัน โอเค ไปสำรองก่อนนะ โรนลโดอ้วน นายตัวกระป๋องแล้วตอนนี้ โยฮันครับมาใหม่ ได้ข่าวว่าแบบโหดจัดๆเลย อัพคล่องแคล่วเลยครับ สาม แล้วก็อัพโต้กลับหนึ่งนะ นี่เร่งความเร็วบวกสิบห้า ไปเลย โยฮันครับครับผม นี่ครับ ความเกรียนมันไม่น่าใช่อะไรหรอก ตรงนี้แหละ ดูครับ ตำแหน่ง เอส ที แคม อาร์ ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู แม่งเล่นได้หมดเลย แม่งเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับ สำหรับไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวเรามา train กันครับ สำหรับโยฮันครับนะ ก็การฝึก ผมไม่แน่ใจว่าตัวผมมีพอไป อุ้ย โอ้โห ไม่น่าพอแล้ว ผมหาตัวโอนก่อน เวลไม่พอ ใครโอนได้บ้างเนี่ย ผมว่าเอาลาฟินยาออกไปดีกว่าวะ ไป แต่ทอดการฝึกเลยน้องลาฟินยา ลาฟินยาไปให้โยฮันครับนะครับ ใช้สองร้อยเอง ไปครับ ฝึกไปก่อนนะ เพราะว่าตัว train ผมเนี่ย ไม่พอแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปยัดเพิ่ม นี่เลย มาแล้วครับโยฮันครับ โอ้โห วิ่ง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ยิง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสามสิบหก โคตรโหดสำหรับโยฮันครับของเรา นี่ครับ โอ้โห มันวิ่ง ความเร็วการวิ่งเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสามบวกสิบ นะ การเล่นความเร็วบวกสิบห้า นะครับผม ว่องไวบวกยี่สิบห้า นะครับ พลังการยิงก็บวกเพิ่มด้วยสำหรับโยฮันครับตัวนี้ก็เดี๋ยวเราไปลองกันว่าตอนนี้มันยังเล่นได้อยู่ไหมนะครับ เพราะว่าตัวมันก็ออกมานานแล้วเนาะ แต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะยังโหดอยู่อ่ะ เดี๋ยวไปลองเลยสำหรับความโหดของตัวนี้ไป มาครับ ตาแรกของเรากับโยฮันครับ การ์ด ที เอส นะ การ์ดที่เก่งที่สุดของโยฮันครับแหละสำหรับการ์ดนี้ เพราะว่าการ์ดใหม่แม่งไม่มาสักที โยฮันครับ ส่งมาครับให้จูด จูดแทงกลับโยนครับ โยนครับ ยิงซ้ายเข้าไป โอ้โห ทำไมมันง่ายขนาดนี้เนี่ย มันง่ายเกินไปหรือเปล่า ยังไม่ทันทำอะไรเลย มันยิงเข้าไปแล้วครับ โซกราเตส โซกราเตส โอ้โห เชยแต่ละตัว ใจเย็น มันจะตอก นี่ไง ดักได้ สวย ให้มา ไปที่โยนครับ โยนครับ อยู่ไหนวะเนี่ย โยนครับ โยนครับ จับมาแล้วก็ตอกแม่งเลย โยนครับ แล้วก็ยิงขวาเข้าไป โอ้โห มันเล่นง่ายเกิน ตัวเนี้ย มันเล่นง่ายจริงนะ ไม่เคยเล่นตัวไหนแบบง่ายขนาดนี้เลย คือโด้อ้วนผมยังไม่เล่นง่ายขนาดนี้นะครับ ไอ้นี่มันเล่นแบบง่ายมากอ่ะ มันดูเก่งเกินไปป่ะวะ เนี่ย มันเก่งมากเลยนะตัวนี้มาต่อข้างหลังครับเราจะยิงให้ยับไปเลย ว่าเหมือนฝั่งนู้นเนี่ยเกมรุกจะไม่ค่อยเอาการเอางานสักเท่าไหร่ เอ้า แต่ผมก็เริ่ม <laughs> ผมก็เริ่มเบอร์เบอร์ไปกันเอ้าอะไรวะเนี่ย ใจเย็นเอ้ยชิบหายแล้วโหมันเริ่มเอาการเอางานแล้วไง ไม่น่าเลยโอ้โหนั่นไง คุมกองหลังพลาดครับผม เฮ้ยใจเย็น เออช่วยกันดิสวยครับโยนครับมาแล้ว ต่อไปดิสวยโยนครับ จานฟาวโอเคโหมันเรียกฟาวง่ายด้วยนะ มึงโดนสกิดนิดเดียวมึงได้ฟาวแล้วอ่ะโยนครับอะไรวะเนี่ย ใจครับ วีล่าอุ้ยเจอมันยังได้บอลวะ ก่อนไหมเฮ้ย เฮ้ย อะไร แป๊บหนึ่ง วิชิบหายโอเคยังได้อยู่สวยครับ ไปดิ ยังได้อยู่นิโควิลเลียม ให้ไปโยนครับโยนครับเข้ากลางไป ถึงบอถึงอยู่จูดจูดให้เป้ เป้ต่อไปก่อนน้อง จูด จูด เกือบเสียบอลได้อยู่จะหมดเวลาแล้วโยนครับ โยนครับ โยนครับปั่นซ้ายโอ้โหยิงเข้าไปทำไมอ่ะทำไมอ่ะครับก็มาดิมายิงสองประตูกูก็ยิงได้เหมือนกันนะวะ สามสองไปดิ เจอเข้าไปครับความเกรียน โยฮันครับ มาดิครับผม นี่ครับจะยิงขวาแล้วก็หลอกเข้าซ้ายปั่นเข้าไป เจอได้สามสองรู้เรื่องจบปะเนี่ย หมดเวลาแล้วจานจานหมดเวลาแล้วเออจานหมดเวลาไปครับโอ้โหชนะไปได้นะสามสองแต่ว่าก็ จี จี นะครับคืออะไรที่ผมพูดไปก็คือ อารมณ์ในเกมนะครับผมจบๆไปนะครับ จี จี ครับผม มาหลังจากตามเมื่อกี้กดแฮตทริกไปนะครับก็ถ้าตานี้มันยิงได้สามเม็ดอีกสักรอบหนึ่งเนี่ยผมจะคารวะมาเลยนะ ยอมรับเลยให้แม่งเป็นกองหน้าที่เก่งที่สุดที่เคยเล่นเลยอ่ะอันนี้ผมพูดจริงเลย แม่งแบบเล่นง่ายมากเลยนะมันเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมาก และแม่งโคตรเก่งเลยว่ะตัวเนี้ย มาครับ โยนครับสวย โยนครับยิงไกลไปยิงไกลโชว์หน่อยยิงไกลโชว์หน่อยนี่ไงโอ้โหเชี่ย มันเก่งไหมล่ะดูดิมันเก่งจริง โหสองร้อยล้านนี่คือแบบว่า ผมไม่เสียดายแล้วนะถ้าแม่งจะเก่งขนาดนี้ยอมจ่ายจ่ายไปเถอะถ้าแม่งเก่งขนาดนี้ ดูมันยิงดิโอ้โห ทิมเบอร์ ให้มาครับ ใจเย็นนะสวยครับ ส่งไปโยนครับ ให้มานิโก้ตักบอลข้ามไปหาประธาน ประธานล็อกบอลโอ้โหโดนเดลิกเนี่ยนะเพื่อนเดลิกตัวจริงแม่งแบบยังรั่วอยู่เลยนะ ฟอร์มแมนยูเมื่อคืนใครได้ดูบ้างครับ แม่งเอ้ยทำใจดูไม่ได้ให้เป้ไปดิเออ เป้คืนมา ออกมา หลบเข้ามาโอ้โหจานจานโอ้โหขาพับเลย แม่งเสียบกูขาพับเลยครับ ใครยิงวะเนี่ยมาทิวดอผ่านไป เข้าปะเนี่ย อะโธ อะไรครับมิลิน อุ้ยชิบหายครับ ผมผมกองหลังรั่วมากตอนนี้กองหลังโคตรรั่วคาเซมิโร่โอ้โห ซ้ายไม่เอาอะไรเลยครับดูครับเมื่อกี้ดิ เยี่ยซ้ายไปไหนวะน่าอะไรอ่ะนี่ไงเจอโยฮันครับแย่งไปดิ โยฮันครับตอกแม่งเลยโอ้โหโคตรเร็ว โคตรเร็ว เปิดไปเอ็มปั๊บเป้มงโอ้โห สบายสบายมงแบบคนเดียวเลยนะเพราะว่าโยฮันครับแม่งดึงตัวประกบมาหมดแล้วอะดูดิ แล้วเปิดมาลูกนี้ครับอย่างแม่น อุ้ยอะไรวะน่ะคาซีมันตีลังกาเองนะกูยังไม่ทำอะไรเลยส่งไปดีสวน ชาวสวนอยู่แล้วเราอะโอ้โหเอ็มบัปเป้แม่งเร็วชิบหายเลยครับ ปัปเป้มาแล้วครับเอ็มบัปเป้คืนโยนครับมาโอ้โห โล่งๆแบบนี้ยิงไม่เข้าคือกูขายมึงทิ้งแน่นอน ลูกนี้ถ้ายิงไม่เข้าขายทิ้งเลยแต่ว่ายังไงก็เข้าอยู่แล้วนะครับโอ้โหโล่งขนาดนี้แม่งเอ้ยหกหลาได้มั้งเนี่ยพี่โค ตอกมันดีน้องสวยเอ้า แทงไปดิเออมันหม่งได้ไหมเนี่ยโยนครับเนี่ยลองหม่งแม่งเอ้ยหม่งไม่ได้ ยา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 ขอ clean sheet ดิเพื่อน ขอ clean sheet ดิ ขอ clean sheet ได้ไหมล่ะโอ้โหเร็วจังวะโรนลโด ขอ clean sheet โอเค ไม่มีอะไรเลยสำหรับเกมลุก ไปครับผมโอ้โหจบไปนะครับก็ได้โชว์ยิงลูกไกลไปลูกหนึ่งยังโหดเลยอะแม่งแบบยิงมันตีนมากโอเค หลังจากเราเล่นไปแล้วนะครับสองตานะครับมานี่เลยนะครับโยนครับให้ไปเลยว่ะเบอร์สิบไป คือสวยไปเลยให้เบอร์สิบไปเลยครับแม่งเก่งมากครับตัวนี้ไม่คิดจะขายแน่นอนใช้ยาวๆแม่งโคตรเก่งเลยนะตัวนี้ผมพูดเก่งไปหลายรอบมากแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้โอเคเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของผมกันดีกว่าหลังการเล่นนะครับซึ่งเปลี่ยนเบอร์ไปที่เรียบร้อยอย่างเฟี้ยวเลยนะครับไปโอเคโยนครับตัวนี้นะครับหลังจากเล่นแล้วเนี่ยที่รู้เลยคือผมคิดว่ามันเหมาะกับการเอาไปยืนหน้าคู่มากกว่านะครับแทนที่จะมายืนหน้าเดี่ยวเนาะแต่ว่าที่ผมเล่นเนี่ยก็ลองเอามาเล่นหน้าเดี่ยวดูมันก็เล่นได้เหมือนกันครับแต่ถ้าเอาไปยืนหน้าคู่กับกองหน้าที่มันแบบว่าสายทำประตูจ๋าๆเงี้ยมันก็จะดีกว่านี้นะเพราะว่าตัวเนี้ยผมเล่นแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกลางรุกมากกว่าที่สามารถเล่นกองหน้าได้นะมันเหมือนเป็นตัวสร้างสรรค์เกมมากกว่านะเนาะเพราะว่ามันก็ให้ playmaker มาแล้วก็มียิงไซก้อยมีเหนือช้าเด็กมันก็เหมาะกับการทำเกมเลยล่ะแล้วก็ work rate เนี่ยสูงต่ำด้วยมันแทบไม่ลงเลยนะครับสำหรับโยฮันครับตัวเนี้ยนะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่เล่นง่ายมากมันเล่นง่ายจริงๆนะใครยังไม่เคยลองต้องแบบลองสักครั้งหนึ่งจริงๆ คือเอางี้ดีกว่าผมให้เก่งกว่าโรนัลโด อาร์ ไนน์ <laughs> ผมให้เก่งกว่าโรนัลโด อาร์ ไนน์ เลยนะสำหรับตัวนี้แม่งเก่งจริงนะครับก็ตัวนี้คือมันทำได้หมดอ่ะมันดูดิมันจะเล่นแบบกองหน้าก็ได้กลางรุกก็ได้นะปีกขวาก็ได้ปีกซ้ายก็ได้แล้วมาดูค่าพลังการส่งบอลครับมองการมองก็ดีครับปั่นโค้งหนึ่งร้อยสิบส่งใกล้ก็หนึ่งร้อยสิบสามส่งลูกไกลก็หนึ่งร้อยหนึ่งในเรื่องทำประตูดูดิทำประตูหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ พลังยิง หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกอีกสิบ ก็เห็นอยู่ลูกยิงไกลนะครับ ในตาที่สอง ตาที่ผมเล่นไปนะครับ และตัวนี้นะครับ คือมันเรียกฟาวได้ง่ายมากเลยนะ จะเห็นว่ามันเรียกฟาวได้หลายรอบอยู่นะครับ แต่ว่าเสียแค่ลูกโหม่ง แต่เราก็ไม่ได้แคร์อะไรเยอะเนาะ เพราะว่า patch มันไม่ได้เป็น patch โหม่งนะครับ ก็เป็น patch ตัวพิวนะ ตัวนี้ก็เล่นได้แบบสบายมากเลยนะ แล้วเราไปดูราคาครับ ราคาตอนนี้เนี่ย โอ้โห เม็ดแดงอะประมาณ สองร้อยแปดสิบ ล้านเนาะ คือกราฟอะมันกำลังพุ่งขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาในตลาดดีกว่าว่าสักเท่าไหร่แล้วตอนนี้ ก็เม็ดม่วงเนี่ยที่ผมซื้อมาเนาะ ก็ตั้งซื้อมา สองร้อยสามสิบ นะ ก็ไปตั้งซื้อกันได้ เพราะว่าเม็ดแดงเนี่ยมันดีดไปเยอะมากเลยนะ แพงกว่าประมาณ ห้าสิบหกสิบ เอ็ม อ่ะ ก็ลองตัดสินใจดูกันเอา เพราะว่าตอนนี้ครับมันก็เป็นช่วงที่ราคานักเตะมันขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากเล่นจริงๆก็มาจัดได้นะ เพราะว่ามัน สองร้อยสำหรับผมมันก็จากที่เล่นมาผมก็รู้สึกคุ้มขึ้นมาทันใด <laughs> คือ คือแบบตอนแรกผมก็แบบเสียดายตังค์อยู่เออแม่งเอ้ยสองร้อยสามสิบล้านเลยนะเว้ยสำหรับโยฮันครับแม่งแพงจังวะอะไรเงี้ย แต่พอไปเล่นจริงครับ มันไม่แพง คือแม่งแพงแหละ แต่ว่ากูยอมจ่าย ถ้าแม่งจะเก่งขนาดเนี้ย มันเก่งโคตรสำหรับโยฮันครับนะครับ เอาจริงเนี่ยผมเล่นแผนนี้อยู่นะ ไอโยฮันครับมันก็ฉายฟอร์มได้ดีอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าอยากให้ดีๆเลยเนี่ย ผมคิดว่าไปหาแผนที่มันกองหน้าสองมายืนคู่โยฮันครับ ผมว่ามันน่าจะเก่งกว่านี้นะ นี่แผนนี้ไป สี่หนึ่งสองหนึ่งสองครับ ผมว่ามันน่าจะเก่งกว่าเดิมนะ ถ้าได้ยืนคู่กับโรนลโด อาร์ ไนน์ โห มาดิ ผมว่าต้องแจ่มแน่เลยวะ เดี๋ยวหากลางมาใส่ครับ เอาบาลักไปใส่แล้วกันเนาะ โอเค นี่เลย โอ้โห ทีมดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะ เดี๋ยวผมต้องไปลองสักหน่อยว่ามันจะโหดขนาดไหน โรนลโด อาร์ ไนน์ ยืนคู่กับโยฮันครับ แต่ว่าจากที่เล่นมาเนี่ย อันนี้ผมขอพูดย้ำอีกทีเลยก็คือ ผมคิดว่าครับอะมันเก่งกว่าโรนลโดตัวนี้นะครับที่ผมมีเนาะ ที่เป็นโรนลโดตัวกิจกรรมนะตัวนี้ ถ้าใครเพิ่งมาเล่นก็อาจจะไม่ทันแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็มีโรนลโดร่างใหญ่อยู่นะ ผมยังไม่เคยเล่นนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเก่งกว่าโยฮันครับหรือเปล่า แต่ว่าทั้งโรนลโด ที วาย แล้วก็โรนลโดตัวกิจเนี่ย จากที่เล่นมานะ ผมให้ครับตัวเนี้ยเก่งกว่านะครับตัวนี้มันของจริงครับ เป็นกองหน้าที่ผมเล่นแล้วรู้สึกว่าตัวที่เก่งที่สุดแล้วแหละ ที่ผมเคยจับเล่นมา ก็คือไอ้ตัวนี้แหละโยฮันครับเนี่ยแหละครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ยอมซื้อมาเล่นสักทีเนาะ เมื่อก่อน พอได้เล่นจริงๆแหละ รู้เรื่อง โอเคครับ สำหรับใครชอบครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ